CR68076.
เริ่มแนวนี่อ่ะ
ครับครับครับ
อันนี้ข้างล่างอยู่ที่ไอ้3 งานเนาะ
สามงานครับ
ตอนนี้1โฉนดติดถนนคอนกรีตสุดคอนกรีตพอดีเนาะ เนื้อที่ทั้งหมด5 ไร่ประมาณ5 ไร่ 3 งานนะลูกค้านะฮะก็ที่ดินแปลงนี้เป็นที่เนินนะครับ ก็เห็นวิวท้องทุ่งนานะฮะถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าอยู่ตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับอยู่ในชุมชนเลยนะครับ ไฟฟ้ามีถนนคอนกรีตนะครับ ที่ข้างล่างนี้ก็ใช่นะครับเป็นที่เนินข้างล่างที่ตัดแต่งต้นไม้นะมองตรงนี้เห็นบรรยากาศวิวภูเขาและทุ่งนานะฮะ มองมากนะ <coughs> ใครที่สำหรับที่ต้องการบ้าน
บอกมาตัดนี่เลยอ่ะ
ที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะฮะ
อืม
ติดถนนคอนกรีตเนาะให้เนาะ
ติดถนนติด
อันนี้เป็นที่เนินที่ทางเจ้าของทางเอาไมโครมาเคลียร์ริ่งเรียบร้อยนะฮะเป็นที่เนินทั้งหมดเลยนะฮะ
วิวสวยหน่อย วิวเนิน
แนวถึงพุ่นนะ
ไปยาวอีกมีสวนยางครับ
ตรงไหนนี่
ไปนี่ก็
มาดูทางแนวหน้ากว้างประมาณสัก60-70 เมตรเนาะ
โอ้โหว่าไปเลย จะเป็นร้อยกัน
เป็นร้อยเนาะ
จะเป็นร้อยเมตร
นี่ฮะมองเห็นวิวบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับเป็นที่เนิน เป็นที่ว่างเปล่านะฮะ ขายพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครกำลังมองหาที่เนินนะฮะสำหรับปลูกบ้านวิวทิวทัศน์ทำรีสอร์ททำโรงแรมได้หมดเลยนะ อยู่ตำบลท่าข้าวเปลือกบ้านศรียังชุมตำบล ท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้างยาวเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับพร้อมโอนทันทีนะฮะนี่ฮะ ก็ทางเจ้าของเคลียร์ริ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไม่ไกลจากตัวเมืองอำเภอแม่จันประมาณสัก
10 โล
เท่าไหร่นะ
ประมาณ20 โล
ประมาณ20 โลนะฮะ ติดกับสวนยางพาราเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่ง ที่ดินกันฮะสิ้นสุดของแปลงก็ตรงนี้ฮะตรงสายไฟนี้เลยใช่ไหม
ตรงที่สวนยางเลยครับ
ติดสวนยางนะฮะ
เห็นดอยนางนอนเนาะ
วิวสวยนะครับแถวนี้นะฮะ
ตรง
ก็ได้ที่อันนี้ก็ใช่นะสามงานนี้ใช่เหรอ
นี่ก็ใส่
นี่ฮะที่เป็น ที่เนินที่เตี้ยตรงนี้นะก็ใช่นะฮะแต่ที่นาไม่ใช่นะครับ
จุดนี้
เนี่ยแนวอยู่ตรงนี้ตึก ตรงเสาต้นไม้ตรงนี้นะครับ
เสาปูนเนาะ
เสาปูนตรงนี้นะ
นี่ก็ ล่อง
ก็อยู่ในชุมชนนะครับลูกค้าที่เนินนี้หายากเลยยกแปลงขายเหมาเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งที่พัฒนากันนะฮะ ก็ใกล้กับเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะตรงนี้แล้วก็ใกล้กับวัดอะไรนะ
วัด
วัดผาแตก
ผาแต่ วัด
หรือพระธาตุเหล็กไหลเนาะของท่าข้าวเปลือกนะฮะ
เห็นดอยตุงเห็นดอยนางนอนเนาะ
ตอนนี้ก็เห็นดอยตุงดอยนางนอนอยู่นะลูกค้า ที่สวยเลยทีเดียวนะครับ จะทำรีสอร์ททำอะไรได้หมดฮะตรงนี้ จนถึงรั้วนั่นเนาะ
ว่า
ถึงนี่ก็ได้เป็นยัง ตรงที่รั้วนะเนาะน้าอ้อมนี่ออกไปเดียว
ออกไปได้กะ
ไป ข้างหลังติดกับสวนโกโก้นะลูกค้าสวนโกโก้นี่ก็ขายนะฮะลูกค้าประมาณกี่ไร่นะ
สี่ไร่ สี่ไร่
ตอนนี้เจ้าของแมคโครมาเคลียร์ริ่งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ5 ไร่เกือบ6 ไร่เหมือนกันนี่
โน่ ว่ากัน
น่าจะกว้างกว่านะ เนี่ยติดกับรั้วนะตรงนั้นเลยนะฮะ
เขตมาก
ถือว่าใครได้แปลงนี้ไปก็คุ้มเลยทีเดียวนะครับที่เนินหายากมากเลยนะฮะ ห่างจากถนนหลักนะฮะ ประมาณ 1.7 กิโลเมตรนะ
ได้ละ อยู่ว่าลูกพี่ไปเอาอ่ะ วาวมาอ่ะ
นี่เก้าไอ้เนื้อขามป้อมอย่างเงี้ย
ไป หัวมกขนาดนี้ ไปดีขนาด
เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะโหวิวสวยมากเลยลูกค้า
อันนี้แบบนี้เนี่ย เห็นแล้ว ส่งไปเนี่ยเรียน ให้แค่ ชัดนี่
เนี่ยสิ้นสุดแดนตรงเนี่ยต้น ตรงบ้านหลังนั้นเนาะ
ตรงบ้าน ตรงนี้นี่มันเป็นสองแบ่งสองพี่น้องอ่ะ
ก็
มันแบ่งสองพี่น้องอ่ะนอกนี่เจ้านึงเจ้าอ่ะ
ปลูกบ้านนี่สุดยอดเลยนะฮะที่ดินแปลงนี้ ไฟฟ้ามีน้ำประปามีเนาะถนนคอนกรีตเนาะ ด้านหลังนี่ก็จรดของอะไรนะสวนโกโก้
ตักมันที่นั่นนะ
ก็อยู่บ้านศรียางชุมตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ห่างจากตัวเมืองไม่จันประมาณ20 กิโลเมตรนะฮะ ก็สนใจไปนี่ทักมานะฮะที่ 0873438755 นะฮะ 0882590477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ก็ฝากด้วยเกือบ6 ไร่นะฮะขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงกันนะลูกค้า